สิมีร่องของมันอยู่ นี่ นี่
สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง แลงนี่จะพากันตำบักหุ่งจ้า โอเคกำลังขูดบักหุ่ง
สวัสดีครับ
บักหุ่งรอบบ้านเฮานี่แหละ นี่ดิ ไปเก็บบักเขือเทศบักเขือมาไว้ใส่ตำบักหุ่ง เพราะว่าสติ๊กอยากกิน น้องอิ๋วป้าตุ๋มส่ง ลูกเนียงหรือหมักเนียงมาให้ เอามาจากกระบี่จะฝากมากับรถคันที่น้องอดาไปนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้าน ถัดไปจากสาวติ๊กนี่บกิโลนะบอกเกนเนาะหมู่บ้านใกล้เคียงกันจะรถเหมาหรือรถล่องที่น้องอันดาหรือสาวติ๊กน้องอยู่ไปประจำที่เวลาเขาไปรถล่องกระบี่นะจ๊ะ
ใช่
ฝากมานะเพื่อนนั่นแหละในดิในกระสอบนั่นดิ ลูกเนียงป้าตุ่มไปทำงานมื้อเนี่ยก็เลยเก็บมาฝากเพิ่นว่า นี่นี่หน้าตา
เนียงลูกเนียง
ครึ่งกระสอบพวโอ้ยพี่น้องนี่ ลูกเนียงเด้อนี่เด้อแม่นละวะสติ๊กเอิญถึกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ ลูกนะ
ลูกเนียงของฝากจากกระบี่
หมักหนึ่งลูกหนึ่ง ไปกินเล่น ต้นนี้เสร็จ
นั่นลูกเนียงเข่าหนึ่งกลมๆแบบนี้เนาะมันก็คือจังสตอดานสตอเข่าอันนี้ก็อยู่ในหมู่ลูกเนียงเข่าเพิ่นเอิ้น
ใช่ อืม
กินกระตำมะหุ่งแต่กินหลายบ่ดีเด้อบ่ดีต่อมดลูกเพิ่นว่าถ้ากินหลายอย่ากินหลาย
เป็นเงี้ยวอิด
<laughs> ภาษาบ้านเฮาง่ายๆว่าเป็นเยี่ยวอิด พี่น้องฮู้จักบอกคำว่าเยี่ยวอิดถ้าเป็นภาษาหมอเลยน่าจะเป็นกรวยไตอักเสบเออ
กินอะไรดี นิ้ว กล้วยไตอักเสบเออ
นิ้วเลยติ
เออกล้วยไตอักเสบ
เออกรวยไตอักเสบหรือเยี่ยวกระปิดกระปอยเวลาไม่ยิงเขาเยี่ยวแล้วมันสิเอ็ดให้หรือผู้ชายก็เป็นคือกันกับบ่แน่ใจมันสิเยี่ยวบ่ออกนะพี่น้อง
ปัสสาวะ
ถ้ากินหลายนะ บางคนก็โทษปัสสาวะอักเสบนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะเอิ้นบ่ถึกนี่จ้ะ นี่ถ้ากินหลายวะเขาก็อย่ากินเกิน ต่อคาบหรือต่อวันบ่เกินจักสิบเม็ดพอเนาะเต็มที่
โอ้สิบเมตรก็หลาย
บ่
เม็ดใหญ่แล้วเนี่ยอืม
ห้าซะ ห้าซะเนาะ
พอแล้ว
พี่น้องหลายคนอาจจะบ่เคยกินก็เลยว่าสีมาพาเบิ่งวิธีกินส่วนใดของมันทำยังไงเนาะ
แล้วก็เก็บ บ้านเฮาบ่ได้มีเด้อแบบนี้
แรกก็แกะ แม่น
อืมจะต้องไอ้ลูกเนียงเข้านี่ เราก็สิลอกออกก่อน
ขูดเอาเปลือกเพิ่นออกเพราะเปลือกเพิ่นนี่มันฝาด
มันฝาด นี่ดิ ขูดออกอ่ะ ขูดแล้วก็ไปล้างน้ำหั้นแหละไม่ได้มีหยังง่ายๆนี่
มันมีหลายชนิดด้วยจ้ะบาง
มีใหญ่กว่านี้อีก
บางต้นก็ใหญ่ใหญ่
อืม ต้นแซ่บบ่แซ่บก็มีอีกเนาะนี่
แล้วแต่ต้นอีก
นี่
แล้วก็ผ่ากลาง
ขูดออกก็จะเป็น แล้วก็ผ่า
หรือกัดกินทั้งนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนี่
กลางแบบนี้นะถ้าเป็นหน่วยใหญ่เพิ่นก็สิผ่าครึ่งอีกอันนี้ถ้าหน่วยน้อยผ่าแบบนี้ก็ได้
นี่ แมน เมื่อกี้นะมันแตกค่ะว่าหน่วยมันไม่ได้แตกเขาต้องทำยังไงบอกเคน
อืม ดูได้นี่เนาะบ่แตก
ทำอย่างนี้เออ นี่
นี่สิมีร่องของมันอยู่นี่ นี่ เอามาขูดอืม
เหมือนเดิมขูด อันนี้มันหน่วยน้อยพอดีคำ
อืม อืม
ผ่าครึ่งเลย
ผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลย
อ่อนแก่สำคัญเบิดได้นี่เนาะหรือแล้วแต่พวง
แต่พวงวะ ตั้งแต่ต้นเดียวกัน
บางคนก็มักอ่อนบางคนก็มักแก่แล้วแต่แต่ส่วน
ใช่กลางกลางกลาง
เขามักกลางๆเนาะ
แก่ อืมเราก็มักแก่แฮงคือกัน มันแข็ง
แม่เดี๋ยวตอนกินเนี่ยมาบอกรสชาติจ้ะ
<chuckles>
กับกลิ่น
อืมกิน
ผ่าไปเรื่อยๆเอาสักคนละห้าเม็ดพอเนาะ
อืม
มาจ้ะ
มา
ตำ
<chuckles>
ตำปลาร้าตำไทยแล้วก็มีไก่ย่าง
ไก่ย่าง
มีปีกไก่มีโครงไก่มีหนังไก่ ผักก็มีผักสลัดกับนี่ละลูกเนียงหรือหมักเนียง
นี่
มาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อ
อืม ผักบุ้งเอาไหม
อืมแถวติ๊กตำซั่วมีอยู่นี่เด้
อืม
เบิดค่อยเพิ่มนี่ เด้อ
อืม เป็นไง ต้นนี้
มัน มันแซ่บ กรอบมาก
อืม
กรอบนะ
กรอบอยู่
กรอบไปกับบ่หืน
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
มาเฮ้ยกินมาเฮ้ย
อืม
แซ่บนะตัวนี้
แซ่บแซ่บ
อืม
อืม
มันอยู่
กำลังดี
ผู้เฒ่ากินยากมันแข็ง
บ่มีกลิ่น
อืม
บ่มีกลิ่น
ไม่กินหรอก
ปกติเพิ่นจะออกกลิ่นแบบออกคล้ายๆสตอจังหน่อยเนาะ
ใช่
บ่มีกลิ่นมันแซ่บตัวนี้
ใช่อืม
อืม อืมถึกต้นแซ่บถึกต้นหืนก็หืนบ่แซ่บขมหืน
ใช่
แซ่บแต่ว่าป้าตุ่มก็การันตีต้นเนี่ยค่ะ
อืม
ต้นอยู่ในสวนเฒ่าแก่เนาะ
ใช่ อืม หน่วยนี้อ่อนลงมาสักหน่อย
เหมาะ
อืมพอดี
สีไปแล้วจะว่าอ่อน
มีเขียวๆนิดๆนะ
เหลือง ไม่ได้หนึ่ง
อืมพอดีแบบ
อืม
ออกเหลืองๆที่แข็งจังหน่อยอืม เอาแมว
ไก่ย่าง
น้ำพริกกะปิมาบุพันมาชอบอย่างเงี้ย
มาบ่ทัน
ตลาดภาคใต้เต็มตลาดแต่แดงวันนี้ <laughs> ช่วงนี้
ดูดูเพิ่นมั้ง
เหลือเสื้อคือกันเนาะ
อืม
หมวยออกตลอดเด้อปีละหนึ่งครั้ง
ตอนนี้รู้จักบาทพี่น้องทางภาคใต้เฮา
อืม อืม
เพิ่นขายเพิ่นขายทั้งเปลือกแบบนี้แหละ
ขายแบบนี้แหละ <laughs> ปอกไว้บ่ได้เนาะมันแข็งเวลาเพิ่นจะกินเพิ่นก็ปอกเอาถ้าจะให้กิน อืม
อืมแซ่บแซ่บตัวนี้ อืม
อืม
คือมันเลยเด้อ
เปรี้ยวหวาน
ตำไทยนะ อืม แซ่บ
อืมตำไทยครับ
แซ่บในสูตรตำไทย ตำไทยมันสิหวานนำเนาะอย่างแซ่บ เค็มตาม อืม อืม
แซ่บไหม อืม มันเนียนใช่ไหม
ครับครับ มื้ออื่น หาป่นมากินกับแล้วแหละ กินบ่แห้งกินบ่แห้ง เขาจะจำกัดกินแค่ห้าหน่วยเมาห้าเม็ดพอ
อืม กินได้มันคือหลายไปเลย
นี่หงายบ่ดี
<laughs> เนียงเนียงข้าวพร้อมเหนื่อยน้อยนี่
อืม ค่ะ
กินกับแกงแกงไตปลาคั่วกลิ้ง
ค่ะ อืม เปรียบสตอกับสตอข้าวนะ
ครับ
อืมเม็ด เม็ดน้อยๆมันมีใหญ่กว่านี้อีก
อืม ไม่
ให้ใหญ่หลายอย่าเร่งใส่พี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลยอ่ะ
บ่แซ่บมันขมมันฝาด เนาะ
ขึ้นขึ้นไม่แห้งมันขึ้น
กลิ่นมันแห้งกลิ่นออกเหม็นแห้งแบบนั้นน่ะ ถ้าเลือกถ้าพี่น้องบ่เคยซื้อให้เลือกแบบนี้เด้อ ออกกลมๆน้อยๆแบบนี้เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่า
อืมกลมๆไม่น้อย
ลูกเนียงเข่าเนาะ
ฮะ
มันสิมันสำหรับคนเคยกินสิรู้เลยว่าต้องเลือกแบบนี้หั้นนะโอเคสาวติ๊กก็บ่ถึงกับเก่งขนาดนั้นแต่เราก็เคยมีประสบการณ์ในการกินลูกเนียง
กลมๆ กลมๆไม่น้อย กินมาหลายปี
ใหญ่เท่าใดแฮ่งบ่แซ่บ แล้วก็มีอีกทีก็มันแก่เด้อกัดบ่ออกเลยแข็ง
<laughs> อืม มันแตก
ฝานเป็นแว่นเป็นแว่นก็ยัง ก็ยังแข็งเนาะ
คือมันแตกครับ
อืม มันแก่แฮงเนาะ
ใช่ มันมีที่ไปเก็บอีกทีก็ออกหน่อเลยแม่นบ่
อืม
เนาะ
ออกหน่อเลย
ออกหน่อเลย มันเกิดตามโคนต้น
มันหล่น
มันหล่นมันแก่
อันนั้นก็กลิ่นแห้ง
<laughs> มันลึกอะไรฮะ
ย่างกายต้นเพิ่นอื้อหือรุ่นรุ่นเพิ่นหล่นลงมาแตกหน่อเนาะ
ครับ สตออายแต่กินอารมณ์เดียวสตออะ
อืมเกินหายังเขาจะ
อืมพอแล้วอืมมันก็พอ
ทำไม่ได้แล้ว ขออีกเม็ดนึง
เนาะ กินรสหากินมื้อแรก
เนาะ
อืมกินหลายมื้อไปเออกินหลาย
กินได้คู่มื้อเลยแต่ยังกินหลาย
อืมผักกรอบกินเพลินคือหยังอะ เนาะ กรอบมัน อืม หาเมนู มากินครับ เนาะ
เนียง อืม
พริกสองเม็ดนึงนี่โอเค
หืม
พริกสองเม็ดนึง
เป็นหยังเผ็ด
อืม
ใส่ถั่วดินหลายๆไหม เอามาโรยอีก
อืม
จังแซ่บเขาติ๊กให้สี่เม็ดนี่นะหีบคือกันแหละ บ่เคยใส่พริกสดหรือพริกแห้ง
รส เนี่ยมันติดครกเขาจึ๊กฮะ
อืม ขออีกเม็ดนึงเลย
อือฮะ อืม
โอ้แซ่บดีตัวนี้
กรอบดี
บ่อยากบ่อยากหยุดกินเลย
กินบ่ได้ตำบักหุ่งเหรอ อืม กรอบ
มันก็คั่วกลิ้งเจียวกะปิเนาะ
อืมกรอบปิ๊
อืมคั่วแกงพริก
เมนูที่รสจัดๆเนาะ
อืม
แซ่บ
แล้ว
อืม
กรอบ
มันหลายหน่วยละ
ข้าวปุ้นซาวเนาะ
ใช่